ประกาศ ประกาศ จากทบ (2B) ในเดือนตุลาคมนี้ ทาง 2BEE school of art ทั้งสองสาขา คือ 1. สาขาราชเทวี กรุงเทพ 2. สาขาตึกน้ำ ชลบุรี จะทำการเปิดคอร์สอินเทนซีฟสถาปัตย์ โดยเนื้อหาคือ ทฤษฎีสถาปัตย์ทั้งหมด และข้อสอบสถาปัตย์กว่า 1,000 ข้อ 20 พ.ศ. ย้อนหลัง ขอเพื่อนๆ ม.6 ในการต้อนรับอย่างจริงจังด้วย ทางทบ (2B) แจ้งว่า คอร์สนี้นั่งฟังอย่างเดียว จดส่วนสำคัญ และแนวข้อสอบสำคัญ สบายและสนุกสนาน จึงเรียนมาเพื่อให้ทุกคนรับทราบ และไปสมัครกัน โทรติดต่อที่เบอร์ 0878331404 หรือเบอร์ที่วิ่งด้านล่าง พี่ตึกและคณะขอความกรุณาน้องๆทุกคนด้วย ขณะนี้กำลังเตรียมการอินเทนซีฟอย่างขมักเขม้น ด้วยความเคารพอย่างสูง และคิดถึงทุกคนมาก จุ๊บ
ทางนี้มากันเยอะๆนะ จุ๊บดูแบกใจกันคะจุ๊บ
<laughs>